บ้าไปแล้ว เด็กๆเคยเล่น
จริงด้วยหายากนะเด็กๆอุ้ยยอด
เด็กๆเคยเล่น ผมไม่เล่นบ้านเพื่อน เด็กๆเคยเล่น
ไม่น่าเชื่อพี่ยังไม่เคยเลย
แต่ลืมไปแล้วแต่ลืมไปแล้วเนี่ย สวัสดีครับ โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
บองแจ๊บครับ
วันนี้เรามาเที่ยวที่พันทิพย์
งามวงวาน
อ่า
ตอนแรกอะห้างเนี้ยชื่อห้างพันทิพย์งามวงวาน
อ่า
ชื่อเก่าเป็นบางลำพู
อ่า
คือน้อยคนที่จะรู้ว่าข้างบนเนี่ยมันมีตลาดนัดและมีโซนของเล่นด้วย
อ่า
เอ อใน community ของเล่นเนี่ยถือว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรที่แบบแถวบ้านเรียกว่ามาแล้วว้าวที่สุดแล้วอยู่ชั้นหกพันทิพย์งามวงวาน
อ่า ใช่
จะให้ความรู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนตู้เมกะเลย
อ่า สายผมอะ
อ่า
เพียบ
เพียบเลยเยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูก่อนเลยดีกว่า
ครับผม เดี๋ยวไปร้านแรกเลย
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจ
เจแจ๊บครับ
<laughs> ร้านพี่เจขายอะไรบ้างพี่
Transformer ครับหลักๆ แล้วก็หน่วยพิฆาตสมาร์ท
เดี๋ยวพาไปดูได้ไหมพี่
ได้ครับ นี่ครับตู้หน่วยพิฆาตสมาร์ทของเล่นที่เป็นหน่วยพิฆาตสมาร์ททั้งหมดที่เป็นของเล่นอยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะที่เป็นที่ทำมาเป็นของเล่นแล้วก็สมบูรณ์ไม่หักไม่กาวไม่งอกแต่ขาดแค่กล่อง
อืม ครับ อ่า
อ่าแค่นั้นเพราะผมจะเน้นเล่น
กี่ปีมาแล้วเรื่องนี้
หนึ่งเก้าสักแปดหก
หนึ่งเก้าแปดหกก็สามสิบ
ก็ประมาณสามสิบกว่าปี
สี่ปี จะบอกว่าทำไมมันถึงฮิต
ผม ตอนนั้นผมก็เกิดไม่ทันนะแต่แต่ก็ยอเยอะ
ครับ ไม่ทันไม่ใช่ พี่กำลังโตเลยตอนนั้นน่ะ
เด็กๆสมัยก่อนเนี่ยมันมันฉายช่องช่องเก้าประมาณเนี้ยเราดูพอดูเสร็จของเล่นมันมีขายในห้าง
ครับ อ่าฮะ ครับ
แต่เราไม่มีเงินไงเราก็จะได้คันเล็กๆอย่างมอเตอร์ไซค์สีเขียวอย่างนั้น
อ่า อ่า ผมเคยมี
เออ ไอ้คันเขียวเนี่ยแม่ผมซื้อให้เลยสามสิบกว่าปีเนี่ยแล้วก็คันแดง
อ่า
แล้วก็คันส้มๆนั้นอันนี้คือของที่แม่ผมซื้อให้
อ๋อ
ตั้งแต่เด็ก
เนื้อเรื่องคร่าวๆพี่ทำไมมันถึงชื่อแมส
ๆมันจะมีสองฝั่งฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีมัน Transformer
ครับ
แต่หน่วยดีจะใช้ชื่อหน่วยว่ามาสฝ่ายไม่ดีจะเวนอมแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวคือมันเป็นรถเป็นภารกิจอะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะเป็นรถแต่เมื่อถ้ามีภารกิจที่ฝ่ายร้ายมันมาแบบเหมือนก่อการร้ายอะไรอย่าง
ครับ
รถพวกนี้จะมีพลังก็ต่อเมื่อเขาสวมหมวกหรือหน้ากาก
สวมหมวก อ่า
อ่าพอสวมเสร็จ
หน้ากากก็คือไอ้พวกนี้ นี่นี่
ใช่ใช่อย่างเงี้ยครับ
ถอดมาก็เป็นหัวคนธรรมดานี่แหละ
แต่ถ้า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 เราไม่ใส่มันก็จะเป็นพาหนะปกติ
ครับ
พอมีภารกิจปุ๊บพอสวมปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแต่แล้วแต่ภารกิจรถซ่อนพลังรถซ่อนพลังนะตามหนังมันรถซ่อนพลัง
อ่า อ่า
ประมาณนี้
ที่ผมบอกว่ามันเด็ดตรงอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
คือมันสามารถกางออกมาเป็นอย่างอื่นได้
เป็นเครื่องบินอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเป็นเครื่องบินแต่ไม่ได้เป็นโหมดของหุ่นยนต์นะเป็น vehicle mode แล้วก็แปลงเป็นอย่างอื่นได้
อ่า อ่า ใช
อย่าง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 เงี้ยก็เป็นฐานทัพของพระเอก
่ ครับ
ใช่ไหมหน่วยของพระเอกก็จากปั๊มแก๊สพอมีภารกิจก็กลายเป็นเนี่ยเป็นฐานทัพ
อันนี้ผมเห็นพี่เจรีวิวอยู่ในช่องพี่เจ
อ่ะใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดู
โอ้ขอบคุณมากเลย
ครับผม
คือตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะคิดว่ามันคือปั๊มแก๊สนี่แหละ
อ่า
อ่า
แต่พอพี่เจรีวิวอ่ะโอ้พระเจ้า
มันแปลงร่างได้
แปลงร่างได้
โอ้โห
ปั๊มที่ไม่ใช่ปั๊ม
เออมัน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 เล่นได้หมดเลยเว้ย
ขบวนการเนี้ยกับ Transformer อันไหนมาก่อนกันครับ
Transformer ดิ
Transformer ก่อนครับใช่ Transformer ก่อนแต่ของเล่นอันนี้จะก่อนจะเป็น
Transformer มาก่อนใช่ไหมครับ อ๋อ
Hasbro อันนี้จะเป็น Kenner
เคนเนอร์
ของฝั่งอเมริกาเป็น
อืม
Kenner แล้วหลัง
ครับผม
อ๋อ
ตอนหลังเนี้ย Hasbro ได้ take over ไปแล้ว
ครับ
เพราะ Kenner จะมี
อ๋อ
Star Wars ใช่ไหมพวก
ครับผม
ครับ
Star Wars ด้วยแล้วก็
ครับ
Centurion
อ่าเซนจูเลียน
จูเลียนอ่า
อ่าแล้วก็พวก Silver Hawk พวกเนี้ยอ่าประมาณนั้น
อ่า ครับผมตู้นี้ไม่ขาย
ไม่ขายท่านผู้ชม
ไม่ขาย
สองล้านห้า
ไม่ขายครับขายตั้งแต่ล้านห้า
ไม่ได้ขาย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกล่องเพลงครับ Music Box ก็เป็นงานของญี่ปุ่น
อ๋อ
ของโดเรมอนก็จะมีสองเซตนี้ที่เป็นมอนล้วนกับเป็น character ก็โนบิตะอะไรเพื่อนๆเขาอะไรพวกเนี้ยอันนี้จะเป็นของดิสนีย์ครับมีสองเซตที่มันจะหมุนได้ต่างหาก
ครับ ครับ
อย่างมอนเนี่ยมันก็จะเล่นขยับเล่น
อ่า
ดิสนีย์ก็ขยับเหมือนกันแต่สองเซตซ้ายขวาเนี่ยจะหมุนได้ด้วย
อือหือ
แต่ไอหมีภูเนี่ยก็จะเล่นเฉยๆเพลง
เอามีหกเพลงด้วยอ่า
ใช่ใช่หกเพลง แล้วพวกนี้จะใช้ไฟร้อยสิบไฟญี่ปุ่นไฟร้อยสิบ
ครับผมเอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ที่เด็ดส่วนตัวนะ
ที่เด็ดส่วนตัว
The Rocketeer
Rocket Man
อ่า Rocketeer
Rocket Man
The Rocketeer
เฮีย
งานนี้งาน Medicom
งานเมดิคอมโอ้โหเฮ้ย
มันไม่คอมงานเก่า
หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ
ไม่ลอกด้วยนะ
คือใช่
เออปกติมันลอกนะ
ใช่ชุดหนัง
คือผมจะพูดอยู่เลยว่า งานเก่าเก็บอายุประมาณเนี้ยอย่างคอบบ้าผมอะหนังแตกไปนานแล้วนี่สภาพหนังยังกริปอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม
อ่า อ่า ไอ้ข้างล่างนี่ผมไม่เคยเห็นเลยพี่
เคนชิโร่อ่าอันนี้ใส่ได้เลยแล้วแม่งโคตรหนักเลย
เคนจิโร่อ่า อันนี้อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
แล้วก็มันจะมีอีกเวอร์ชั่นเป็นสีทองสีทองจะแพงมาก
อืม ครับผมตกใจตรงที่พี่เจอ่ะมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอันนั้นกล่องข้าวใช่ไหม
มาใช่ไหมเออ กล่องข้าว
ข้าว
กล่องข้าวสมัยเด็ก
ท่านผู้ชมอันเนี้ยถือว่าเป็นบุญตาเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
หน่วยพิฆาตใช่ไหมมันสามสิบสี่ปีแล้วใช่ไหม
ใช่
กล่องข้าวอ่ะเขาจะเอาไปให้เด็กอเมริกัน
อืม
ส่วนใหญ่มันจะพังเว้ยแล้วก็มันจะลอกสติกเกอร์เล่น
อ่า อืม
มันถึงมีค่าและแพงมาก
มีสติกเกอร์ยังครบ
ครบ
ๆเนียนเลย
กริ้ง
ยังเนียนอยู่เปิดมาข้างในยังมีข้าวเลย
ใช่มีซี
ข้าวอยู่เลย
ไม่มีมี แต่อันนี้อันนี้เขาปั๊มเอสโซ่เห็นนะแจกสมัย
อ๋อ
ครับ
ก่อน
สมัยประเทศไทยเหรอพี่หรือเมืองนอก
อันนี้อันนี้ไม่ครับอันนี้เป็นเมืองนอก
เมืองนอกใช่ไหม
โหเด็กสมัยก่อนไปโรงเรียนนี่เท่เหลือเกินนะ
คิดดูดิใส่กระเป๋าแมส
เออ แล้วก็มีกระเป๋า
มาส
กระติกน้ำแมส
ไปโรงเรียน
แมส
กล่องข้าวแมส
จบ
พกคอปเตอร์แมส
แมส
หาย สามสิบสี่ปีที่ผ่านมาคันนี้สมัยก่อนเท่าไหร่
แค่เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยดูราคาตอนนี้สามสิบสี่ปี หกพันสองร้อย นะ คุณแม่บ้านที่พ่อบ้านน่ะซื้อของเล่นคุณนึกไว้เลยนะว่ายามที่คุณหกสิบเนี่ยของทุกอย่างในบ้านจะขึ้นราคาเป็นสิบถึงยี่สิบเท่า
ใช่
ฉะนั้นให้พ่อบ้านซื้อให้เต็มที่แล้วคุณน่ะคอยเก็บคอยดูแล
เรียกว่าเป็นหุ้นซื้อหุ้นไว้เวลาแม่บ้านเห็นคนรถคันอย่างเงี้ยสามีก็จะบอกว่าร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยซื้อมา
เออ
อย่างนั้นอย่างนั้นเรารับซื้อ
รับซื้อ
รับซื้องั้นเรารับซื้อ
รับซื้อครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นร่างอ่าคอนวอยรถสิบล้อ
ครับ
สวิต
สวิตช์แรกเราจะกดปุ๊บ
อุ้ยอีตกใจ
โหมดนี้จะเด้งมาก็คือ
อ๋อ
มันจะมีฉากหนึ่งที่หินภูเขามันหล่นลงมา
ครับ
อันนี้เหมือนตัวเด้งมาตัวกวาด
อ่า
อ่าประมาณนี้
อ่า
พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีผู้ร้ายเกาะอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วกดอีกปุ่มหนึ่ง
นี
เด้งออก
่ ปิวคนร้ายปิว
อ่าปิวเสร็จแล้วเมื่อจอดปุ๊บมันก็จะแบ่งร่างจากตรงนี้ได้อีก
ครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
นะครับก็จะเป็นรถ
เฮ้ยนี่มีรถอีกคันนึง
ใช่แล้วรถอันนี้ก็จะแบบลุยๆวิ่งบนภูเขาได้อะไรประมาณนี้
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยหัวรถเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปืนด้วย เป็นปืนเลเซอร์
งัดงัดท่อมาเป็นปืน
อ่าเป็นปืนเลเซอร์เสร็จแล้วตั้งเป็นฐานฐานคอมพิวเตอร์ไว้สั่งการไว้ยิงขีปนาวุธ
อ่า อ๋อนี่มีฐาน อือหือ
แมททักเกอร์ก็จะไปยืนสั่งการอยู่ในนี้
อ่า
อ่า
ตุ๊ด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 
ก็อันนี้ survey ให้ยิงได้ก็ยิงเลยยิงขีปนาวุธ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงได้จริงด้วยวันนี้
เป็นไงยิงเลยยิงโชว์ยิงโชว์
ตก ตกใจหมดเลย
ยิงโชว์ด้วยไม่กลัวด้วย
สามสิบปีนี่คือยังปึงปังอยู่
อ่า
ปึงปังปึง
คันนี้
นะ
ปังอ่า
ปึงปังอยู่
อันนี้คือลูกเล่นของหน่วยคลาส
ครับผม
นี่แหละ
กลับบ้านไปนี่ต้องไปดูรถบรรทุกคันสีม่วงแล้วบ้านใครมีนะครับตอนนี้
แม่บ้านคนแน่นอนมีปะวะ
อย่า แม่บ้านคนแน่รถบรรทุกคันสีม่วงคันนี้
อ่าต่อมานะครับมาดูลาย Transformer ผมเห็นราคาแล้วผมแบบเสียดายสมัยก่อนมาก
เสียดายทำอะไรไปครับ
ผมขายไปถูกมากเลย พี่เจแนะนำหน่อยครับ
ตู้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานแท้ทั้งหมดงานลิขสิทธิ์นะครับเอาอันบนก่อนละกัน
ครับ อืม ครับ
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้เป็น
ครับ
Optimus ภาคห้า The Last Knight
อ่า
แต่ตัวนี้มันเป็น เอส ดี ซี ซี
เอส ดี ซี ซี คือ San Diego Comic Con
ใช่แล้วพอซานดิเอโกเสร็จก็มาต่อเข้าเอเชียก็คือฮ่องกงจะเป็นเอ
ครับ
ซี จี เราต้องต่อคิวซื้อ
เหรอ
ใช่แล้วความพิเศษของมันคือแพ็กเกจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
มัน อ่าความพิเศษของมันคือ อ๋อ
ลายในหุ่นจะสวยกว่าที่เขาขายแพ็คปกติที่ห้างบ้านเรา
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วความพิเศษของมันอีกหนึ่งอย่างก็คือมันแถมเศษยางจริงๆของรถ Western Star ที่ที่เนี่ยเนี้ยเศษยางเขาตัดเศษยางคันที่ใช้ถ่ายทำ
โอ้
จริงปะเนี่ย
จริงอันนั้นจะเศษมีมีอยู่ในอยู่ข้างใน
มีมีเศษให้ดูป่ะครับ โอ
อ๋
้
อ่าเป็น
อลุกเลยจ้า
ขนลุกขนลุกจริง
ขนลุกเลย
เออเป็นเศษยางแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วเขามีใบ
ลุกเลยจ้า
certificate จาก
เอ อ
จากรถ Western Star กับน่าจะเป็น Bridgestone ยางก็คือ Bridgestone
ในในเรื่องมัน drift กันเยอะไง อันนี้เด็ดเลยนะอ้าง
สี
มาก
เหมือน Death Star เลยนะที่เป็นตัดชิ้นส่วน Death Star มานะ
อันนี้ถึงไม่ขายไงมีน้องหลายๆคนมาถามผมก็ไม่ขาย
สองแสน
ไปไงแสนนะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดใน จี วันอ่าถ้าใครยุคย้อนยุคตัวนี้จะเป็นโมเดลอ่าโมล่าสุด
ครับ
Optimus โมการ์ตูนเนี่ยก็สามสิบกว่าปีเหมือนกัน
ครับ
เขาจะทำมาเวอร์ชันแรกเป็น เอ็ม พี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม พี เอ็ม หนึ่ง มันก็จะ หุ่นโบราณสมัยก่อน
อ่าตื้อๆทื่อๆเหลี่ยมๆมาเลย
อ่าทื่อๆเหลี่ยมๆแล้วตัวใหญ่พอตอนหลังเขามาเปลี่ยนเป็นเขาเลยเรียกว่าเป็น เอ็ม พี สิบ มันจะแตกต่างแล้วก็ตัวจะเล็กลงจากสามสิบเหลือยี่สิบห้าเซนเสร็จแล้วตัวนี้ครับคือปีล่าสุดตัวนี้ก็คือ
อ่า
เอ็ม พี สี่สิบสี่
สี่สี่
ซึ่ง
สัดส่วนดีขึ้นนะ
เขาจะทำให้มันเหมือนการ์ตูนมากขึ้นก็คือแม่งจะเหลี่ยมเลย
ครับ อ่า
เนี่ยลองดูมันจะเหลี่ยมๆรูปทรงมันจะโบราณละ
ครับ
แต่ก็ความสูงจะไม่ถึงสามสิบเซนแล้วก็คือยี่สิบห้าเซนมาพร้อมตู้คอนเทนเนอร์
อ่า อ๋อ ตู้คอนเทนเนอร์กลางเป็นฐานทัพได้เหมือนเดิมสุดยอด
ใช่เหมือนเดิม ที่มันแพงแล้ววิเศษก็คือมันสามารถพูดได้
พูดได้ด้วย
พูดได้ใส่ถ่านไว้พูดได้
ไอ้ยา
แล้วสามารถพูดได้สองภาษาพูดภาษาญี่ปุ่นได้
อ่า
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้
อ่า
อ่า
พูดว่าอะไรครับ
Autobot transform อะไรประ
อ่า
เป็นคำที่ใช้ในการ์ตูน
มาณเนี้ย ใน
เอา
comic
ในการ์ตูนเลย
สักประโยคนึง
ได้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 ปีเตอร์คัลเลน
เก่งเก่งคอรอเลย
นี่ปีเตอร์คัลเลนเนี่ยได้
เอาโอเค
มีมีตัวไหนเด็ดๆอีกไหมพี่
ได้ อ่ะอย่างตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืมบราวบราว
บาวนี้ตั้งแต่ปีสองพันเจ็ด
ครับ
อืม
ภาคแรกแต่ตอนนี้สีมันจะไม่เหมือนในหนัง
ครับ อ่า
ผมเคยบอกหลายทีว่าผมอะในประเทศไทยผมมีอยู่คนเดียว
มันมันแตกต่างยังไงครับ
มันแตกต่างมันเป็นล็อตของยุโรปปกติจะขายอเมริกากับญี่ปุ่นแต่ล็อตเนี้ยจะเป็นยุโรปถ้ายุโรปเนี่ยมันจะมีห้าบวกเห็นไหมครับ
อ่า ครับ
อ๋อครับ
จะโชว์อยู่แต่ถ้าเป็นขายทั้งประเทศญี่ปุ่นหรืออเมริกามันจะไม่โชว์อยู่อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อโชว์เลขอายุนะครับอ๋อ
ที่ต่างก็คือรูปรถถังหน้ากล่องเห็นไหมครับ
ครับครับ
ซึ่งปกติ Transformer เนี่ยมันจะเป็นหน้าหุ่นทั้งนั้นเลยแต่เป็น Euro version จะกลายเป็นรูปรถอ่า
เป็นรถ อื ม
แล้วผมได้มาช่วงนั้นเศรษฐกิจของประเทศกรีซมันไม่ดี
ครับ
อีเขาขาย
อืม
eBay ผมประมูลมาได้สองตัว
อ
โอื
มคือ
้
ตัวเลย
จะบอกว่าคนเก็บ Transformer เขาดู detail พวกกล่องพวกอะไรกันด้วยนะ
อ่า
ใช่ใช่เขาเก็บ
ใช่
อ่า
คือกล่องมันไม่เหมือนใคร
อ่า
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็เลยแบ่งขายเพื่อนเป็นคนหนึ่ง
ครับผม
อ่าเนี่ยตัวนี้
อืม
อ่า
ก็เลยหาค่อนข้างยากมาก
ครับผม
แต่ก็ต่างแค่กล่องนะ
ตัวนี้พิเศษยังไงครับ วาววับมาเลย
อันนี้เป็น Limited Edition Metallic Phoenix ก็คือสีเป็น Metallic เสร็จแล้วเขาก็จะให้บีทองคันเล็กมากับมาแฟด
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ขายเฉพาะห้าง Costco ในในประเทศอเมริกา
ครับ
สังเกตว่าแพ็กเกจก็จะไม่เหมือนจะแตกต่างจาก
ไฮโซอ่ะ
ก็มีเสียงมีไฟ
ถ้าจำไม่ผิดลูกเล่นอันเนี้ยมันคือมือมันฟึบฟ้าฟึบออกเป็นปืนได้นะถ้าจำไม่ผิดนะนี่ไงนี่ไงเออ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเนี่ยไฟมันก็จะติดอ่ายังใช้ได้อยู่เลยเลย
สมัยก่อนคือกรีดกรีดมากเลยนะ
ใช่เพราะตอนนั้นเป็นบีซึ่งตัวใหญ่นะ
อืม ใช่ใช่ใหญ่สุดแล้วในตอนนั้นอ่ะอ่า
ใหญ่สุดใหญ่สุดแล้วก็สีสีสวย
สวยตัวนี้เคยมี
แล้วแปลงเป็นรถได้ พี่โจพี่โจมีเยอะ
ขายกินไปแล้ว ขายถูกกว่านี้ตอนนี้ด้วยใครมีนี่บอกเลยทองนะเนี่ยทองทอง
ใช่
มันมีวลีที่เขาบอกอะไว้อย่างหนึ่งรู้ว่าอะไร
รู้อะไรครับ
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
โอ้โหเช็คเสียงก่อนเลย
ไม่ได้หรอก
อวดเลย
ตรวจเลยขาดอย่างเดียวครับคือขาดดาบใช่ไหมตะกี้ที่พี่โจบอก
ครับ ครับจะบอกว่าตัวเนี้ยนะมันคือหุ่นขบวนการห้าสีท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดมีแค่ตัวเดียวเลยที่ทำไซส์ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ห้าสี เออมันมีจริงๆถ้าเป็นจัมโบ้โบราณมีเยอะนะซันวันคันก็มีนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงแต่ซันวันคันราคาทะลุมิตินะ
เนาะไม่เคยเห็นเลย
แล้วเขาไม่ได้เป็นพลาสติกไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นจัมโบ้แมชชีนเดอร์เลย
ครับ เหรอ
ใช่ราคาจะแพงมาก
เดี๋ยว insert รูปให้ดูเพราะว่า
ตัวนั้นน่าเป็นแสนนะ เป็นแสนนะ
เพราะว่าตัวเนี้ยก็ไม่ถูกนะ
ใช่แล้วอันนี้มันมีระบบไฟเข้ามาด้วยไง่
เป็น อาใช่ตัวเนี้ยผมบอกเลย detail detail ดีเหมือน ดี เอ็กซ์ เลยแค่มันแยกร่างไม่ได้แค่นั้นแหละ
แล้วก็อันเนี้ยมันมีไฟใช่ไหมมียิงหมัดได้แล้วก็
ยิงหมัดได้พี่อย่ายิงนะกลัวหัก
เนี่ย แล้วก็มันก็จะมีไฟ
ไฟมันจะขึ้นที่มือ
ขึ้นมาใช่
ดาบจะใสๆ
เรืองแสงแล้วก็แสงอ่านี่ไง
อ่า นี่เป็นรางถ่าน
เป็นใส่ถ่านประมาณนี้ แค่นั้นเอง
ตัวนี้นะแลเลยใครมีที่บ้านลองไปส่องดูของคุณพ่อหรือของคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้เลยนะตัว
พี่โจรับซื้อ
ไม่รับ ตัวนี้ผมมีแล้ว
ห้าร้อยไงห้าร้อยพี่โจรับซื้อห้าร้อยห้าร้อย
เอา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 จำได้อ้างมันเอามาไงแล้วกดยิงหมัดหมัดกระเด็นลงพื้นผมมองแล้วอ้าง
บางทีมันแตกได้
ใช่ใช่
เพราะผมเคยรีวิวมาร์ทยิงกระสุนน่ะแม่งแตกกระจายเลย
อันนี้พี่เจขายไหมคะ
อันนี้ไม่ขายอันนี้ก็วางโชว์ไว้
มาดูเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์น่ะของบางอย่างมันเราไม่อยากขายเราอยากเก็บให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะสี่หมื่นแล้วกันพี่
ไปตั้งแต่ห้าพันแล้ว
ร้านพี่เจยังมีของมากกว่าในคลิปอีกมหาศาลนะครับแวะมาดูกันได้อ่ะพี่เจฝากร้านจ้ะ
ครับ ฝากร้าน
ก็พันทิพย์งามวงวานชั้นหกนะครับตอนนี้ย้ายมาร้านใหม่แล้วจะใหญ่กว่าเดิมเข้ามาทาง
ขึ้นบันไดเลื่อนชั้นหกมาอยู่อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือเดินจากบันไดเลื่อนตรงเข้ามาเลยนะครับร้านอยู่ซ้ายมือเลยเลยร้านเครื่องใช้ไฟฟ้ามานะครับ
ครับ ครับ
มีเพจไหมครับ
มีเพจมี ที เอฟ บาย เจ ทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยอ่ะ
ช่องอะไรครับ
ที เอฟ บาย เจ Channel ครับ
อ่าเช่นกันนะฝากด้วย
ทีเอฟ บาย เจ Channel ฝากด้วยนะครับ
รีวิวของแรของเก่าผมบอกเลยว่าผมก็ เอฟ ซี เหมือนกัน
อ่าพี่โจผมดีใจนะพี่พี่โจเขาก็กดให้นะเออ
คือ ดี อ่า
โอเคขอบคุณมากครับพี่เจสวัสดีครับ
ครับด้วยครับ
อ่ามาถึงร้านนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่เอครับ
พี่เอ
พี่เอครับ
ฮะเอเคปแมน
เอเคปแมน
เอเคปแมน Toy Shop อ่าร้านพี่ขายอะไรบ้างครับ
ทอยช็อปนะครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นของเล่นยุคโชวะนะครับ ยุค แปดสิบเจ็ดสิบ
ครับ
นี่นี่เหรอครับอันนี้อ๋อดูดู
ใช่ครับ
insert
ทุกแนวครับเกมของเล่นสังกะสี
ครับผม อ๋
อื
วิน
ม
อ
เทจเกือบทั้งหมด
ผมสนใจเครื่องเล่นเกมทรอนนะอันนั้นน่ะ
อ๋อทรอนใช่ไหม
หน้า ขยับได้นะ
อ๋อนี่
อืม
เปิดอยู่มาดูได้
หยิบมาดูได้
ไม่กล้าหยิบ
ไม่กล้าหยิบของมีอายุเหลือเกินอันนี้
อ๋อ อันนี้ผมมี
จริงมาก
อันนี้ผมมีเกมขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเอ้ยแต่ของผมเป็นรถเก๋ง
ใช่ใช่
หยิบกล่องมาดูได้ป่ะฮะ
รถเก๋งอีกแบบหนึ่งแล้วรถแข่งได้ครับ
กล่องคล้ายๆกล่องอย่างนี้เลยกล่องอย่างนี้ขอขออนุญาตนะขอ
ได้ หยิบได้เลยหยิบได้หยิบได้ไม่
ขออนุญาตครับ
อนุญาตนะครับ
เป็นไร
อันนี้เป็นเกมขับมอเตอร์ไซค์
อื
ผมมีเกมขับรถเก๋งมันต้องมีเข้าเกียร์ด้วย
ม อืม
ใช่ใช่
อ่า
พี่รับซื้อไหม
เดี๋ยวนะพี่ ขายครับขาย
ใหม่ในกล่องเลย
ขายเยอะพี่พี่ก็มี
อะไรเยอะ
แต่ให้ดูก่อนว่าตอนนี้คนที่เป็นนักสะสมเรื่องเกมเกมพวกนี้
เกมกะครับ
มีกลุ่มนักสะสมอยู่
ใช่
เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะเยอะเกมเลโทร
แล้ว ทีเด็ดของมันคือ
ครับ
มันไม่พังเว้ย แม่งเล่นได้อยู่ทุกวันนี้เออ
อึดใช่เออเครื่องสมัยก่อนจอสองมิติอะเก่าขาวดำอ่ะอึดมาก
ใช่ ใช่
กาเมล่ากับไอ้นี่
อ่าอันนี้นกกายาออสนะฮะเป็นพลาสติกคิดเนาะ
อืม
อืมนี่กาเมล่าสมัยก่อนตัวแบนๆอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกเลยใช่ไหมพี่
เวอร์ชันแรกเลย
เวอร์ชันแรกที่เขายังไม่รีเมคให้มันดุใช่ไหม
เออ ใช่อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ตั้งโชว์ครับ
โอ้
ตั้งโชว์ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย
บางอย่างก็ขายครับแต่ส่วนมากเกมพวกเนี้ย
มันแรจริงมันแรจริง
ครับ
มีคนลูกค้าจองหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อนี่
โอ้โห
เป็นคู่อริกัน
อ่า
เออกาเมล่ายุคก่อนต้องท้องตาราง
ใช่
โอ
เออ้ จะบอกว่าสมัยก่อนคนวาด art อันเนี้ย
อืม
เขาวาดเก่งมากเลยนะแล้วเขาวาดให้หลายกล่อง
อ่า
เดี๋ยวผม insert รูปให้ผมตามงานจานอยู่
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นแรกๆจะมีลายเซ็น
ครับ
อ๋อครับ
มันจะมีลายเซ็นตามกล่องพวกนี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่มันต้องเก่ารุ่นแรกจริงๆนะ
ครับ
พี่ตอนนี้เขาเขาเสียยัง
บางตัวจะเห็น ผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจผมเห็น
พูดแล้วขนลุก
ที่เดวิด อี เอ็กซ์ เขาโพสต์อยู่ไง นี่
นี่
Mobile Suit Gundam นะครับ
สุดกันดั้มครับ เอฟ วัน
เล่นยังไงก็ไม่รู้
ลองให้
โชว์โชว์ให้หน่อยได้ไหมเอ้ย
เฮ้ยยังเล่นได้อยู่พี่
เดี๋ยวพี่เสียบอะแดปเตอร์ให้
ได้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 
โอ้ขอบคุณมากครับ
โหเสียงคลาสสิกมาก
เฮ้ยนี่มันเพลงกันดั้มนี่หว่า
ใช่
ใช่
เออ
โอชิงะงาเดโอชิงะโอ้ยอ๋อเล่นอ๋อยิง
ใช่ยิงแล้วหลบ
รบกับซากุ
เฮ้ยแล้วจอมันวืบวืบเนาะ
มันมีสี่ด่าน
จอมันดูแบบสามมิติเลยเนาะมันวืบวืบอ่ะ
อ๋อ อืม
เอาตายแล้วบ้อง
แล้ว
โอ้โหรู้
โอ้สุดยอดครับ
รู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะ
รู้สึกเหมือน
Ready Player One ด่านสุดท้าย
Ready Player One สุดท้ายใช่
ช่วงแปดสิบเนี่ย
ครับ
ถ้าบ้านเด็กคนไหนมีเรื่องพวกนี้นะ
โคตรรวย
หืมมันสุดยอด
เนาะ
คือ
มาก
นะ
อันจริงนะครับ
มันที่สุดเลยอะแล้วมัน
นะ
เนี่ยผม
เบิ่มเลยนะแบบแล้วเด็กมันจะรุมกันสี่ห้าคน
ใช่
โอ้โห
บอกไว้เล่นด้วยกูขอก้อนกูขอก้อน
ใช่ใช่ พี่เล่าให้ฟังตอนเด็กๆนะ
ครับ
เพื่อนผมมันมีไอ้อย่างเงี้ยแต่มันใส่เป็นแว่นอะแล้วมันกดแจ๊กแจ๊กแจ๊กเงี้ย
โอ้ โอ้อย่างเท่
ผมไม่มีวันได้เอาตาไปส่องในนั้นเลย ได้แต่ดูข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าจอมันคืออะไรด้วยนะ
ใช่ ตอนโตเราถึงต้องหามันไง
ใช่ แต่ถามว่าดีไซน์สมัยเนี้ยผมกลับมามาหยิบนะผมรู้สึกว่ายังดูเท่อยู่นะ
เฮ้
เท่มากเลย
ไม่มันดีไซน์ได้ดีมากนะ
ใช่ครับโอ้เป็นบุญได้เล่นวันนี้ครับสามสิบปีอย่างตอนแรกที่เขามีเสียง sound ในเกมอ่ะไอ้นั่นอ่ะมันชื่อเพลงโทเบกันดั้มเป็นเพลงแรกเลยโทเบกันดั้มที่แบบคนแต่งภาคกันดั้มภาคแรก
อ่า อ๋อเหรอ
ไอ เจ็ดแปดอ่ะก็เขาใส่
อ่า อ่า
sound ลงไปในเกมมีอะไรอย่างนี้แล้วก็หุ่นสีแดงนี่น่าจะเป็นพวกซาคุพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้ ไอ เจ็ดแปด ยิง ซึ่งโหผมมองแล้วยังเท่อยู่ระบบ mechanic เวลาเราเล่นแล้วตอนเปิดเครื่องมันจะมีเสียงเหมือนเครื่องทำงานมอเตอร์ทำงานแกะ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 หน่อย
เออเอ อ
Ready Player One มากเลยอันนี้ นี่
นี่
เซ็ตจิบิสตูดิโอโตโตโร่นะครับ
จิบิโตโลโล น่ารักมากเลยเป็นเรซินทำสีเหมือนงานไม้
เรซิน ไลค์ชิ้นหนึ่งแลนะครับผมให้ดูเคยดู Beautiful and the Beast ไหมพี่
Beauty and the Beast
เออ Beauty and the Beast
อะไรไม่ได้เหมือนเดอะบี
เดี๋ยวก่อน เป็นมุกเป็นมุกท่านผู้ชมนี่กาน้ำคุณป้า
อ่า
เอาจริงนะผมไม่ค่อยได้เห็นเลยนะกาน้ำนี่
ใช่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 
มีลูกมาด้วยนะ
มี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 
มีลูกด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยสามพันหก
อ
ลูกลู
เออ
ืม
กเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่เห็นไหม
คู่กันคู่กัน
คู่กันครับ
เป็นเซตเป็นงานเซรามิกใช้ได้จริงด้วยนะ
ใช่
ตู้เนี้ยเป็นตู้ดักแก่
ครับ ดักแกอย่างแท้จริง
นะครับ เขาบอกว่า
โอ้
เก้าหมื่นห้าพัน นี่น่าจะเหมานะ
มาทั้งตู้ครับ
แต่จะบอกว่าที่ผมสนใจนะมีอยู่สามตัวหุ่นจากไดนาแมน
ไรนะแมน
อ่า
สีน้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงินมีหุ่นก๊อตมาเป็นหุ่นหกตัวรวมร่างกันเป็นเหล็กหมดเลยแล้วก็มียานลำใหญ่นี่เป็นยานฐานทัพจาก Goggle Five แล้วก็รถจี๊ปนะครับรถจี๊ปจากไลฟ์แมนคันนี้ก็เด็ดเพราะว่าหาค่อนข้างยากสภาพดีๆอย่างเงี้ยตัวยิบตัวย่อยเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะเว้ยคือแบบไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อ่า
อืม
อันนี้อะไรอ่ะเหมือนหอยเต่าทอง
เต่าทองน่าจะเป็นไขลานสมัยก่อนปะวะ
นี่มันน่ารักมากเลยนะ
อันนี้เกิดไม่ทันจริงบอกเลย
โห
อื มอ่ะอันนี้งานเก่าเลยผมจำชื่อไม่ได้ว่านินจาอะไรอ่ะมันเก่ามากสี่กล่องห้าพันบาท
อ
อื
ื
ม
มอันนี้ผมก็น่าน่าจะเกิดไม่ทันเหมือนกันยุคนี้
มัน คืออะไรเหรอ
น่าจะเป็นพลาสติกคิด
เนาะ
เออรุ่นโบราณรุ่นแรกเลย
มันกล่องมันบางอะพี่ดูดิ
บางบางก็แพงตัวเล็กๆอ่ะที่มันแพงเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันเป็นของเล่นราคาถูกแล้วมันซื้อมามันทิ้งกล่องเลย
อ๋อ
เออและแต่อันนี้เขาเก็บใหม่ในกล่องอันนี้เกินสามสิบปีนะที่พี่ว่าน่าจะสี่สิบกว่าๆเลยล่ะอืม
ไอ้เรื่องนี้ก็เก่าแล้วเหรอที่พี่โจชอบอ่ะ
กัชชาแมนโอ้กัชชาแมนพี่เกิดไม่ทันอ้าง
คือพี่โจชอบอะไรแม่งเก่าทุกเรื่องอ่ะ
อืมแต่พี่ชอบเพราะว่าเจ็ตแมนมันได้ inspire มาจากเรื่องนี้เออพี่เลยชอบ
นี่ข้างบนก็จะมีงาน McFarlane Austin Powers นะครับนี่เกือบทั้งเซตเลย
ไหน เฮ้ยโอ้โห
ซึ่งยังยังยังครบ
ไม่เคยเห็นครบๆอย่างนี้เลยนะ
ยังครบอยู่ในกล่องและราคาไม่แพงด้วยนะครับ
เออ
หกร้อยเก้าสิบสำหรับใครที่เป็นแฟนที่ชอบหนังเรื่อง Austin Power ออกจากแนว
ตลกร้าย
ตลกร้ายหน่อยกวนตีนกวนตีนหน่อย
เนี่ยอันนี้คือขนหน้าอกเขานะ
ใช่เป็นมุกของฝรั่งแต่หนังเรื่องนี้เรียกว่าคัดตัวนางเอกออกมาแบบเซ็กซี่ทุกคนเลยมาให้ Austin Power ได้แบบจำจี้เล่นเล่นมุกอะไรอย่างนี้
ใครไม่เคยดูมันผมให้คำจำกัดความอย่างนี้
อืม
มันคือศูนย์ศูนย์เจ็ดเวอร์ชั่นตลกหกฉากอ่ะ
ตลกหกฉากใช่จะมีความลามกนิดหน่อยแต่ซึ่งไม่ได้ลามกเลยเป็นมุกตลกฝรั่งอะไรมากกว่า
อ่าใช่มุกมุก มุกอะไรอ่ะ
มุกอะไรอย่างนั้นเนอะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด Scary Movie ว่าอย่างนั้น
เอออะไรตรงตรงนั้นอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อ่ามาดูมิกกี้เมาส์งานคลาสสิกนะครับผมผมอยากให้กล้องชี้ไปที่มิกกี้เมาส์
ใช่
ยู เอฟ โอ ตัวนั้นเป็นมิกกี้เมาส์นะครับของมาซูดายานะครับเป็นค่ายเก่าแก่สุดๆของงานแบบสังกะสีแบบนี้มันเป็นมิกกี้เมาส์ขับ ยู เอฟ โอ สังกะสี
อืม
ซึ่งโอกาสน้อยมากที่คุณจะเห็นมันอยู่ในกล่อง
อืม
อืมคือมาที่นี่มันเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะ
คือผมบอกแล้วพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหกเนี่ยคือ
อ่า
หลายคนยังไม่รู้อันนี้บอกไว้ก่อนนะผมเป็นคนนนท์คนหนึ่งอ่ะที่ผมมาเดินตลาดทุกวันเลย
อ่า ครับ ครับ
หลายคนไม่ค่อยรู้ว่าตรงเนี้ยมันมีอาณาจักรของเล็กๆอยู่ย่านนทบุรีห้างเนี้ยติดแอร์เดินสบายๆไม่ต้องไปแบบเดินร้อนอะไรอย่างนี้
เออ อ่า ใช่
นี่แค่ร้านเล็กๆนะเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ระวังเอเลี่ยน
ไหนเฮ้ย
ไหนเฮ้ย
เออ เขามาติดมาตอนไหน
เบ็ด ตกใจจริงนะเนี่ย
ตกใจดิ ไม่ทันได้มอง
นี่นี่นี่ผมอยากให้ดูตรงนี้
ครับ
อันนี้นะครับจะเป็นพลาสติกคิด
อ่า
รุ่นเก่าทั้งนั้นเลย
อ๋อ
คือ จะบอกว่าผมไม่เคยเห็นอุลตร้าแมนพลาสติกคิดอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
เข้ามาร้านเนี่ยเหมือนเราอยู่ในยุคเรโทรของจริง
เออเหมือนย้อนเวลาขอสัมผัส
อื
แต่นี่เป็น
ม
อืม
ตัวทำใหม่นะ
ครับ
ถ้าตัวทำเก่าจะเป็นตัวอ่าแบนไดตัวนี้
ไหนครับไหนครับได้ครับได้ครับ พี่เขาให้เฉยเลย
พี่เขา
เดี๋ยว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 
อ๋อ
พี่เขาหยิบแล้วพี่เขาหยิบ
เดี๋ยว
นี่ฮะแบนไดมันจะเป็น
แล้ว อ๋อนี่นี่หยิบโชว์
โลโก้
ไหนครับอ่าความรู้ความรู้อ่ะ
ความรู้นะครับอ่ะ
อันนี้ก่อนเรียบเรียบตัวนี้
อ๋อนี่บันไดสมัยก่อนเป็นรูปเด็กโดนรถทับ
ครับ โอ
ใช่
อ่า
แล้วก็ที่ช่วงปีแปดสาม
ครับ
แล้วก็หลังจากแปดสามได้เป็นตัวนี้
อ๋
อ๋อ
นี่แปดสามแปด
อ
ครับ
นี่จะมาแปดสี่แปดห้าประมาณนี้ครับ
พี่ครับทำใหม่ของพี่คือหนึ่งเก้าแปดสี่
จากนั้นใหม่สมัยนั้น
นั่นหมายสมัยนั้นแล้ว
ดูกันไว้นะใครสนใจตัวไหนก็มาสอบถามราคากันเอานะ
บางอย่างก็ไม่ได้ขายนะบางอย่างเก็บ
บางอย่างเขาไม่ได้ขาย
เออ ไหนครับตู้ไหนครับพี่แนะนำเลย
ตัวไหนครับ ตู้ปลาแมนนี่เลย
มันมีเหมือนนกหวีดไอ้ตัว
อาราเล่
เออ
อันนั้นคือกล้องฉายหนัง
โอ้โหกล้อง
เฮ้ย กล้องฉายหนัง
กล้องหายากมากครับ
เหรอมันยังใช้ได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ใช้ได้ครับแล้วลองให้ดู
ได้ครับ
โอ้ยบุญตา
นี่ฟิล์มเหมือนไชเดอร์เลย
ใช่ครับเหมือนไชเดอร์เลยถูกต้อง
อ่า
คืออะไรไชเดอร์
ระบบใช้ระบบเดียวกัน
ไชเดอร์ที่มันเป็นปืนเรายังไม่ได้รีวิวมันเป็นปืนตำรวจอวกาศใส่ฟิล์มเสร็จใช่ป่ะแล้วมันจะฉายหนังที่ท้ายปืนอ่าใส่ถ่านสองก้อน
ใช่ใส่แต่สองก้อน สองสอง
อันนี้อาราเล่ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย
มันเป็นอะไรไขลานสมัยเด็กๆเนี่ยตัวไม่แพงเลยสี่ห้าสิบบาทนะไม่น่าเกินสมัยก่อนนะมันยังใช้แต่มันยังอุตส่าห์ใช้ได้ด้วยนะ
ครับ
ด็อกเตอร์สลัม
เห็นไหม
เออแล้ว
นะ
นี่เฮ้ยมันน่ารักนะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ตอนที่แพงครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณเริ่มที่ประมาณตัวละแปดร้อย
อืผมคุ้นๆนะ
เนี่ยกล่องมันอยู่นู่น
ผมคุ้นๆเหมือนเคยเล่น
กล่องมันอยู่นู่นมันพุ่งลมมันจะเป็นลูกบอม
อ่าและและไอ้ลมเนี่ยมันจะไปตามด่าน
ถูก
บ้าไปแล้ว เด็กๆเคยเล่น
จริงด้วยหายากนะเด็กๆอู้ยอด
เด็กๆเคยเล่น ผมไปเล่นบ้านเพื่อน
โอ้
และไอ้ไอ้เนี่ยที่ลอยๆมันเป็นลูกบอลใช่ไหม
หายากมาก ใช่บอลแบบ
เบาๆ
มันโฟมอ่ะ
อ่าผมดีดเล่นกับเพื่อนดีดทิ้งเลย
อ่า <laughs> เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
โหเนี่ยอันนี้อันนี้ฟื้นฟูความทรงจำเลยนะเนี่ยมันเล่นยังไงพี่อธิบายเลย
เออมันจะมีโฟมคล้ายๆลูกบอลครับเล็กๆอันนี้มันจะพ่นลงมาฟื้บฟื้บฟื้บ
อ่า
แล้วให้ผ่านด่านผ่านร่องนี้ผ่านร่องนี้ผ่านร่องนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหมันจะผ่านยังไงอะ
อ๋อเป็น stage อ่ะ
มันเป็นลมเบาๆนะเนี่ยปรับลมตรงนู้น
อ่า ก็ปรับเบาปรับแรงเอาเองเหมือน
แล้วปรับปรับขยับนี่นี้
เหมือนเราขยับไอเนี่ยเบสมันจะมีแท่นบังคับใช่ไหมเป็นพวง
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
อ๋อมี
มาลัย
เราผมขยับให้ดู
แค่บังคับนี่
เนี่ย
เห็นนะ แล้วลมมันจะออกจากนู้นครับเป่าลมแรงทางนี้
เออ แล้วเราปรับความดันแรงลมอ่ะให้เบาให้แรงและให้ลอดพวกเนี้ยได้เว้ย
ใช่
โอ้โหเกมโหด
ใช่ครับ มันแมนนวลมากนะแต่แบบ
สุด
มันมันดีไซน์ได้แบบได้ดีมาก
ๆใช่เด็กๆเคยเล่น
บ้าบอ
ไม่น่าเชื่อพี่ยังไม่เคยเลย
แต่ลืมไปแล้วแต่ลืมไปแล้วเนี่ยก็เลยคุ้นๆนะแต่กล่องไม่เคยเห็น
พี่ยังไม่เคย ใช่ที่คนก็ขอซื้อแต่ก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้
ครับ
ไม่ขาย
เก็บ
ร้านร้านนี้จะเหมือนจะโชว์
น่ารัก
สองสองแสน
อ่ะตังไป ถ้าใครชอบของเล่นยุค แปดสิบ นะครับ
ครับ
ก็มาร้านนี้ได้ครับมาคุยกันได้ไม่ซื้อก็คุยกันได้ครับผมเคปแมนครับผมเอเคปแมน
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ